คู่สามวันนี้นะครับชกกันในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์ฝ่ายแดงก็คือแก่นแก้วส.บุญมีฤทธิ์น้ำเงินนะครับสมเดชปิ่นสินชัย
เอาละครับเริ่มยกที่สามนะครับเริ่มจะเห็นอะไรดีๆกันแล้วนะครับออกอาวุธกันมากขึ้นขวาของสมเดชกับซ้ายของแก่นแก้วแก่นแก้วก็เตะซ้ายต่อยซ้ายสมเดชก็เตะขวาต่อยขวานี่แหละครับออกขยับเข้าไปออกขวาอีกแล้วนะครับแก่นแก้ว ต้องขยันนะครับไปรับเยอะๆไม่ได้นะครับซ้ายก็แม่นเหมือนกันนะครับแก่นแก้ว
เอาติดไปเรื่อยนะครับสายแก้วสมเด็จขวาไป เอาแก่นแก้วโยกมาไหนไหนขวางขวางเอาฟันไป แต่เข็มละห้าร้อยยาอันตาซิดเอาฟันไป ขวามา สมเด็จสมเด็จน้ำเงินนะฝ่ายแดงแก่นแก้วเอาฮุกขวาฮุกซ้ายมาทีหนึ่งเอาโยกยังวัดดวงกันอยู่นะครับต่อยหนึ่งสองเตะตามด้วยเอาแก่นแก้วอย่าอย่าอย่ารอช้าอย่ารอช้าเดี๋ยวขึ้นรถไม่ทันเอาเอาขวามาสมเด็จแก่นแก้วแม่ สมเด็จเอาก่อน สั้นกว่านิดนึงแก่นแก้วซ้ายเอาขวาของสมเด็จ เอาซ้ายหลุดเหลือโดนกลางหลังไปทีนึง
โอ้โหนี่ครับมามวยเก่งจากสองภาคครับฝ่ายแดงนครศรีธรรมราชน้ำเงินขอนแก่นดูครับดูไหวพริบจังหวะนี่โอ้โห มาครบเครื่องเลยครับ
ดูว่าแก่นแก้วก็จะมั่นอกมั่นใจนะครับตอนนี้ออกมาชกในเกมตั้งรับอย่างเดียวปล่อยให้สมเดชนี่เบียดเข้าไปออกแข้งขยับเข้าหาแก่นแก้วคอยบังคอยโต้นะครับ
เอา แก่นแก้วเอ้าโอ้สมเด็จซัดไปสามเอาติดหมดเลยอ่ะเอาแทงมาทีหนึ่งกุมกันผู้หอกนะครับเอาเอาตัดมาไฟแดงนะครับแก่นแก้วน้ำเงินสมเด็จสมเด็จมาเร่งตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กกว่าหน่อยแต่ต้องเร่งเยอะหน่อยแก่นแก้วออกซ้ายไปทีหนึ่งเอา ตามมายังติดนะครับสมเด็จ สมเด็จน้ำเงินนะฝ่ายแดงแก้วซ้ายของแก่นแก้วสวยนี่ขวางไปไม่อยากเข้าใกล้เอ้าโอ้ฟันปักษาแหวกรังแตกไหมแตกไหมแตกแอนตาซินเข็มละห้าร้อยเอาเอาอย่าไปอีกสมเด็จเอาแหมเอาเยอะเอาแก่นแก้วทีเดียวหนักๆโดนเทกระจาดไปล้มไปเลย
อ้าวอ้าวอ้าวนี่ครับมาเสียงเฮฮามาอีกแล้วครับ มาชักคึกชักคึกสมเด็จสมเด็จติดเข้าไปติดเข้าไปขวายาวซ้ายคืนครับแก่นแก้ว
เริ่มจะแรงขึ้นมานะครับโอ้โหสมเด็จเดินออกแข้งขวาได้สวยๆแล้วก็เขี่ยล่างล้มลงไปอีกมาดูนะครับว่าแฟนมวยนี่เฮกันสนั่นแล้วแก่นแก้วจะไปรับเยอะไม่ได้นะครับ จะเปิดโอกาสนี่นะครับโดนความเก่าแล้วครับเขี่ยล้มลงไปอีกครับ
แม่ลูกนี้เหมือนเสาโทเลยอ่ะโอ้เสาโทเก่งลูกนี้นะครับเตะตัดล้มอย่างนี้เอา แดงแก่นแก้วน้ำเงินเอาสมเด็จสมเด็จเอาโดนลงลงไปพอกันพอกันยังวัดดวงกันอยู่นะครับเอาบุกอีกสมเด็จสมเด็จเอาสมเด็จเอาก่อนเอาก่อนมาดิมามาซ้ายของแก่นแก้วเอาสมเด็จสมเด็จไปจับสับแก่นแก้วมาเอาเอียงล้มอีกแล้ว
โอ้โหบรรยากาศในเวทีตอนนี้นี่คึกคักนะครับ
เอา
เรียกว่าปั่นป่วนไปหมดแล้วนะครับสมเด็จขยับเข้าไป
เอาแก่นแก้ว
ตีเลยครับออกแข้งขวาแก่นแก้วก็คอยแย่เอาไว้แล้วก็ออกซ้ายโต้คืนเกมนี้ถือว่ายังเบียดกันเหลือเกินครับ
เอาเตะมาเอาเทเทเทเชือกไม่เอาเชือกไม่เอาเอาปลายยกแล้วนะครับ
เอาละครับยกสุดท้ายยังคงเปิดเกมเหมือนเดิมนะครับสมเดชออกแข้งขวาไปสองดอกแก่นแก้วนี่คอยตั้งรับแล้วก็วนออกซ้ายออกขวาแต่สมเดชนี่ไม่สนนะครับเบียดอาศัยลูกขยันแล้วละครับนี่แหละครับทั้งหมัดทั้งศอกต้องมาครับ
เอามาก่อนมาก่อนสมเด็จนะครับน้ำเงินไฟแดงแก่นแก้วมาแก่นแก้วกับ มือแกตุ๊กแกเอาขวาอีกทีนึงเอาเอาซ้ายของแก่นแก้วสมเด็จโยกไปไม่รู้ว่าใครอย่าล้มนะอย่าล้มนี่มีโอกาสเสียเปรียบเลยนะครับเอาแม่เข้าไม่ได้นะครับแก่นแก้วออกขวาออกข้างไปทีนึง แม่อาวุธแกเยอะจริงๆนะครับสมเด็จเอาเทเทเอาโอ้ เทได้เทได้เอาแหมไอ้ลูกตามน้ำนะกรรมการ เอา
อ้าว
อย่าไม่ต้องฟ้องไม่ต้องฟ้อง
โอ้โหอ้าวแม่สถานการณ์นี่มันยังมันยังมันยังไว้ใจไม่ได้นะครับอ่าตอนนี้สมเด็จ แม่แฟนๆบอกว่าทำเหมือนยกที่แล้วมันก็จะโอเคครับ ดูครับมาแก่นแก้วอย่ารับเยอะอย่ารับเยอะนะแก่นแก้ว
นี่แหละครับก็พยายามจะเดินขยับเหมือนกันนะครับสมเด็จ แก่นแก้วนี่จะชกในเกมตั้งรับมากไปหรือเปล่านะครับคอยบังคอยโต้ สมเด็จนั้นเดินตลอดนะครับเบียดขยับออกแข้งขวา ดูแก่นแก้วนะครับแก่นแก้วดูจะมั่นใจนะครับ
เอาแม่ครับแกขยันมากเลยนะครับสมเด็จเอาอีกดิเอาเอาแก่นแก้วออกข้างไปเอาฮุกซ้ายตัดลำตัวเอา มามาแม่ฮะแก่นแก้วกับหมุนใช้เวพื้นที่เป็นประโยชน์เลยนะครับออกไปเรื่อย กรรมการดูคะแนนแล้วก็ชูมือให้แดงนะครับแก่นแก้ว ส.บุญมีฤทธิ์เป็นฝ่ายชนะสมเด็จนะครับ